สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของอังกฤษกันดีกว่านะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าประวัติศาสตร์อันนี้เนี่ยพีคโคตรๆนะครับผมทำไมถึงพีคนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาได้รู้จักกับเรื่องราวของอัศวิน แล้วก็การแต่งตั้งยศเนาะแล้วก็รวมไปถึงสเต็กด้วยครับเฮ้ยฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นในช่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราจะเล่ากันไปถึงเรื่องประวัติศาสตร์แบบสงครามฆ่ากันอะไรแบบนี้เนาะนี่เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสเต็กนะครับผมแล้วก็อัศวินด้วย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์ของเราเนี่ยย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 17 นะครับผมเอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยก็ปี 1617 ครับได้มีตัวของบารอนแห่งฮอกตันทาวเวอร์ที่อยู่บริเวณแบบเพสตันอะไรแบบนี้นะ ตัวของบารอนคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเซอร์ริชาร์ดเดอะฮอกตันนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนขุนนางที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนี่ย แต่ก็เฮ้ยต้องการอยากจะจัดปาร์ตี้เลี้ยงพระราชาซะหน่อยนะครับผม พระราชาในยุคนั้นเองเนี่ยก็คือกษัตริย์เจมส์ที่ 1 หรือว่าคิงเจมส์นั่นเอง ทีเนี้ยเซอร์ริชาร์ดก็คิดว่าเอ้ยเราจะต้องจัดปาร์ตี้อันยิ่งใหญ่เลยนะ เพื่อต้อนรับพระราชาแล้วเราเนี่ยจะต้องหาอาหารที่ดีที่สุดจากทั่วทุกสารทิศมาเลย อาหารในยุคนั้นเองเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะมันไม่ได้แบบเป็นอาหารที่ปัจจุบันน่ะมันไม่ได้แบบแพร่หลายกันขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าอยากกินอะไรก็หาได้เลยถูกไหมแล้วอาหารอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโอ้ best food in the world อยู่แล้วถูกป่ะหลายๆคนเนี่ยก็บ่นอาหารอังกฤษซะเยอะนะครับแต่คนที่ชอบก็มีแต่สำหรับผมเองเนี่ยอาหารอังกฤษที่ผมชอบที่สุดอ่ะก็คงจะเป็น fish and chips นะครับที่เหลือก็รู้สึกเฉยๆครับผมทีเนี้ยเขาก็นั่งหามาจะเอาอะไรมาเลี้ยงกษัตริย์ดีวะ ก็ต้องแบบจัดเต็มหน่อยดิ ก็ต้องจัดเนื้อจัดอะไรมาเลย เนื้อเนี่ยก็ถือเป็นแบบของแพงถูกไหมก็จัดมาให้เต็มๆเลยนะครับ ก็อ่ะได้เป็นเนื้อส่วนหนึ่งมา ซึ่งเนื้อสะโพกเนี่ยจะเป็นเนื้อชั้นดีมากๆที่เราเอามาทำสเต็กกัน ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินชื่อส่วนต่างๆเนาะ tenderloin striploin หรือว่า Sir Loin ครับคำว่า loin เนี่ยหมายถึงเนื้อสะโพกแล้วมันก็จะเอามาแบ่งเป็นหลายๆส่วน ที่เนี้ยเองเนี่ยนะครับคำว่า loin กับการแต่งตั้งยศอ่ะมันเริ่มฟังคุ้นๆแล้วถูกไหมพอมาถึงวันงาน อ่ะไอเซอร์ริชาร์ดเนี่ยก็จัดงานแบบโอ้โคตรยิ่งใหญ่อลังการ แบบเกินตัวมากๆเลยนะฮอกตันทาวเวอร์ที่ตั้งอยู่แถวๆเพสตันเนี่ยโอ้ตั้งอยู่แบบ hilltop เลยแบบบนยอดเนินอ่ะสวยอลังการมากๆถูกไหมจัดนี่ปาร์ตี้ก็จัดเต็มไปเลยนะครับผมซึ่งก็มีการปูพรมแดงปูอะไรต้อนรับกษัตริย์เป็นอย่างดีครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนว่ากษัตริย์ก็ไม่ได้จ่ายเงินอะไรให้ถูกไหมเขาเชิญกษัตริย์มากินเนี่ยเซอร์ริชาร์ดก็จัดเต็มไปหน่อยนะครับสุดท้ายตัวเองเป็นหนี้ล้นหัวหนี้ท่วมตัวต้องไปติดคุกเพราะว่าติดหนี้ตรงนี้แหละครับแล้วจากนั้นก็เลยไม่ได้มีการจัดปาร์ตี้นี้อีกเลย แต่เรื่องราวตรงนี้มันอยู่ในตอนที่ปาร์ตี้คือคิงเจมเนี่ยก็มาร่วมปาร์ตี้ทุกคนแล้วก็แบบ เรามากินอาหารกันดีกว่าก็กินจับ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 อะไรกันไปปรากฏไปเจอชิ้นเนื้อส่วนสะโพกเนี่ยอยู่อันหนึ่ง ส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กินไปปุ๊บ อร่อยมาก ก็เลยมีการแต่งตั้งเนื้อสเต็กส่วนตรงนั้นเนี่ยเอายศไปเลยเป็นเซอร์ไปเลยครับต่อจากนี้เนี่ยแกจะมียศแล้วนะไม่ใช่แค่เป็นเรียกว่าเนื้อสะโพกหรือ loin ธรรมดาแกจะเป็น sirloin ก็เลยกลายเป็นเซอร์ลอยนั่นเองนะครับผมอะไรเซอร์ลอยอ่ะก็เลยกลายเป็นแบบนั้นแต่ปกติเนี่ยเราก็เรียกว่า sirloin sirloin ซึ่งที่มาของมันเนี่ยก็มาจากเซอร์ลอยนั่นแหละครับผมมันคือเนื้อส่วนสะโพกที่ได้รับยศจนกลายเป็นเซอร์นั่นเองครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคือแบบเราก็กินกันมาตั้งแต่เด็กอะถูกป่ะ sirloin sirloin อ่ะ sirloin striploin tenderloin มันก็ชื่อแบบเราก็คิดว่าอ๋อมันก็คงเป็นชื่อส่วนแต่ไม่ได้คิดว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอัศวินแบบนี้นะครับผมสุดท้ายนี่ก็กลายเป็นเนื้อสเต็กที่เป็นอัศวินนะครับฟังแล้วเนี่ยหิวกันเลยทีเดียวถูกไหมซึ่งก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังด้วยนะเผื่อใครอยากลองไปกินเซอร์ลอยอร่อยๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าต้องอยู่แถวรังสิตด้วยนะครับนั่นก็คือร้านของผมเองนะครับผมอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะเพราะมันร้านของตัวเองถูกไหมก็ไปกินได้ที่รังสิตเลยนะครับอยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตชื่อร้านว่า Steakholder แล้วเราเนี่ยก็ได้จัดโปรโมชั่นขึ้นมาแบบเฉพาะคลิปนี้เลยนะถ้าใครดูคลิปนี้มาเนี่ยแล้วไปกินที่ร้าน Steakholder แล้วบอกว่ามาจาก History World นะดูคลิปเซอร์ลอยเนี่ยมาเนี่ยจะได้ลด 10% เลยนะครับผมถ้าคุณสั่งสเต็กเซอร์ลอยนะเซอร์ลอยถ้าคุณสั่งเซอร์ลอยเนี่ยก็จะได้ลดก็จะเป็นเซตมีแบบเซอร์ลอยมีสลัดมีเฟรนช์ฟรายมีเครื่องเคียงแล้วก็มีซอสให้เลือก2อย่างร้านผมเนี่ยเด่นเรื่องซอสนะครับผมก็ไปกินกันได้หมดเขตวันที่31พฤษภานะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าในบิลน่ะอันนี้อีกโปรนึงเลยถ้าคุณเนี่ยมากินอาหารแล้วราคาเกิน 1,300 บาทนะแล้วในบิลเนี่ยมันมีเซอร์ลอยอยู่ด้วยครับผมก็จะลดไปอีก 10% เลยนะครับก็ถือได้ว่าจัดไปนะครับผมลองไปกินได้เลยนะครับผมสิทธิ์เนี่ยจะใช้ได้1ครั้งต่อ1คนนะครับแล้วก็ใช้ได้ตลอดระยะเวลากิจกรรมเลยก็ลองไปกินกันได้ร้านอยู่ในธรรมศาสตร์รังสิตเลยนะอยู่ตรงข้ามคณะสถาปัตย์อร่อยมากๆรับรองกินว่าติดใจแต่จริงๆไม่ได้อร่อยแค่เซอร์ลอยนะ striploin อะไรก็อร่อยนะครับผมเป็นร้านสเต็กที่เน้นเนื้อซะส่วนใหญ่จริงๆหมูอร่อยหมูจะเป็นแบบ pork coppa sous vide 10 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าใครเนี่ยเฮ้ยไม่สะดวกมาอยากจะสั่งแบบไปทำเองที่บ้านอย่างเงี้ยก็ทำได้นะสั่งได้ใน TikTok Shop เลยนะครับผมก็ search ไปเลย Steakholder ใน TikTok Shop นะครับผมก็มีโปรอะไรต่างๆเนี่ยอยู่เต็มมากๆก็ไปจัดกันได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็เห็นเรื่องมันเกี่ยวข้องกันดีก็เลยเอามาทำเป็นคลิปแล้วก็จัดโปรไปเลยนะครับผมถ้าไปกินเนี่ยก็อย่าลืมแบบไปเมาส์มอยกันได้นะครับผมเองเนี่ยก็ไปที่ร้านบ้างอารมณ์แบบอาทิตย์ละวัน2วันอะไรแบบนี้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ